เสียงหวูดรถไฟดังแผ่วลั่นเหนือท้องฟ้าสยาม วันที่เสียงนั้นแผ่สะเทือนออกไป ไม่ใช่เพียงเสียงของเครื่องจักร แต่คือเสียงของอารยธรรม ที่เริ่มต้นหมุนไปบนรางเหล็ก ก่อนจะมีหัวจักรไอน้ำ ก่อนจะมีรางเหล็กตัดผ่านทุ่งนา สยามคือแผ่นดินแห่งสายน้ำและทางเกวียน การเดินทางช้าราวกับเวลาหยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่ในรัชกาลที่ 5 พระมหากษัตริย์ผู้มองเห็นอนาคต ทรงมีพระราชดำริจะเปลี่ยนประเทศนี้ให้เดินได้เร็วเท่ากับโลก วันนี้ย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต จะพาคุณไปฟังเรื่องราวของเสียงหวูดแรกแห่งสยาม เสียงที่ประกาศว่า ประเทศไทยกำลังก้าวสู่ความศิวิไลเราจะไม่หยุดอยู่กับที่อีกต่อไป วันที่เสียงหวูดดังก้องเหนือแผ่นดินสยาม เสียงหวูดดังยาวก้องไปทั่วลานสถานี เสียงที่คนทั้งแผ่นดินไม่เคยได้ยินมาก่อน คือเสียงของหัวจักรไอน้ำที่ลากขบวนรถเหล็กยาวเหยียด เคลื่อนตัวออกจากสถานีกรุงเทพ ไปยังปลายทางอยุธยา วันนั้นคือวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2439 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเปิดเดินรถไฟสายแรกของประเทศ สายกรุงเทพอยุธยา ระยะทางประมาณ 71 กิโลเมตร ในวันนั้น ประชาชนทั้งพระนคร ต่างมาชุมนุมกันแน่นสองฝั่งทางรถไฟ บางคนถือร่ม บางคนปีนต้นไม้ เพื่อรอชมเครื่องกลอันน่าพิศวง ที่พวกเขาเคยได้ยินแต่ชื่อจากยุโรป เมื่อหัวรถจักรสีดำขับแล่นเข้ามา เสียงหวูดแผดร้องดังสนั่น ควันสีขาวลอยขึ้นจากปล่องเหล็ก และในวินาทีนั้นเอง สยามก็ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างเป็นทางการ บทที่ 1 ก่อนเสียงหวูดแรก แผ่นดิน แห่งเรือ เกวียน และความล่าช้า ก่อนที่ล้อเหล็กจะเริ่มหมุนไปบนราง ก่อนที่เสียงหวูดของหัวจักรจะก้องขึ้นเหนือฟ้าสยาม ผู้คนในดินแดนนี้ยังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกที่ช้า ช้าอย่างงดงาม แต่ก็เต็มไปด้วยข้อจำกัดของยุคสมัย สยาม อาณาจักรแห่งสายน้ำ ในศตวรรษที่ 19 หรือราวรัชกาลที่ 4 5 สยามยังคงเป็นประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำมากกว่าทางบก แม่น้ำเจ้าพระยาเปรียบดังเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงพระนคร ลำคลองเนียบร้อยเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้าน วัด ตลาด และเรือนแพ การค้าขาย การเดินทาง การสื่อสาร ล้วนเกิดขึ้นบนผิวน้ำ ชาวสยามจึงคุ้นเคยกับเรือมากกว่ารถ ในสมัยนั้น เรือพายและเรือสำปั้นคือยานพาหนะหลัก คนกรุงธนบุรีและกรุงเทพต่างมีเรือส่วนตัวไว้ใช้ เรือกลไทยเริ่มมีใช้ในราชสำนักและขุนนางผู้ใหญ่ แต่ยังหายากในหมู่ประชาชนทั่วไป เอกสารของบาทหลวงปเลกัวส ผู้พำนักในกรุงเทพระหว่างพ.ศ. 2384 ถึง พ.ศ. 2406 ได้บันทึกว่า กรุงสยามเป็นเมืองที่มีคลองมากกว่าถนน ผู้คนใช้เรือแทนรถ ใช้แม่น้ำแทนถนนใหญ่ บ้านเรือนเรียงรายอยู่ตามฝั่งน้ำ ราวกับนครแห่งลำคลอง ชีวิตของคนสยามในยุคนั้นจึงหมุนตามกระแสน้ำ ฤดูน้ำหลากคือตลาดคึกคัก แต่เมื่อถึงฤดูแล้ง น้ำแห้งลง เรือก็แล่นไม่ได้ เส้นทางการค้าหยุดชะงักทันที บนบกคือทางเกวียน ช้า หนัก และไม่แน่นอน หากใครจำเป็นต้องเดินทางทางบก เกวียนคือยานพาหนะที่พึ่งพาได้ที่สุด เกวียนทำจากไม้ไผ่และไม้สัก ใช้วัวหรือควายคู่หนึ่งลาก เส้นทางที่เรียกว่าทางเกวียน เป็นเพียงทางดินแข็งที่เกิดจากรอยล้อและเท้า ในฤดูฝน ถนนกลายเป็นโคลนลึกถึงหัวเข่า ในฤดูแล้ง ฝุ่นคลุ้งจนมองไม่เห็นข้างหน้า พ่อค้าภาคเหนือที่ต้องขนของลงมากรุงเทพใช้เวลาเป็นเดือน การเดินทางจากกรุงสู่สระบุรีใช้เวลา 4-5 วัน
ไปถึงโคราชอาจกินเวลานับ10 วัน หากฝนตกหนักอาจต้องหยุดพักในป่า ในพงศาวดารรัชกาลที่ 4 มีบันทึกถึงขบวนเกวียนสินค้าจากหัวเมืองที่ต้องหยุดพักทุก 20-30 กิโลเมตร เพื่อให้วัวได้กินหญ้าและพักเท้า การค้าขายจึงช้าและเสี่ยงต่อการสูญหายของสินค้า และสำหรับประชาชนทั่วไป การเดินทางไกลจึงเป็นเรื่องใหญ่ คนส่วนมากใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่เดิมทั้งชีวิต เพราะระยะทางคือกำแพงของยุคสมัยนั้น โลกภายนอกที่เคลื่อนไหวเร็วกว่าสยาม ในขณะที่สยามยังอาศัยเรือและเกวียน โลกภายนอกกำลังหมุนด้วยพลังของไอน้ำ อังกฤษเปิดเส้นทางรถไฟสายแรก สต็อกตันดาร์ลิงตัน ตั้งแต่ปีค.ศ. 1825 ฝรั่งเศสและเยอรมนีสร้างทางรถไฟเชื่อมเมืองหลักจนกลายเป็นอาณาจักรอุตสาหกรรม ในอินเดียภายใต้การปกครองของอังกฤษ รถไฟสายแรกเริ่มเดินเมื่อปีค.ศ. 1853 นำความเจริญเข้าไปในอาณานิคมอย่างรวดเร็ว พ่อค้าชาวยุโรปที่เดินทางเข้ามาในสยาม จึงมองเห็นความแตกต่าง ในรายงานของกงสุลอังกฤษประจำกรุงเทพปีพ.ศ. 2410 ระบุว่า สยามเป็นประเทศที่มั่งคั่งด้วยทรัพยากร แต่ขาดการคมนาคมที่รวดเร็ว หากมีทางรถไฟแม้เพียงสายเดียว เชื่อมเมืองหลวงกับหัวเมืองภาคกลาง ประเทศนี้จะรุ่งเรืองยิ่งกว่าชวาหรือบอร์เนียวซะอีก คำกล่าวนี้สะท้อนให้เห็นว่าชาวตะวันตกรู้ดีว่า การเดินทางคืออำนาจ และสยามในเวลานั้นยังขาดสิ่งนั้นอยู่ พระมหากษัตริย์ที่มองเห็นโลกใหม่ เมื่อรัชกาลที่ 5 ขึ้นครองราชย์ในปีพ.ศ. 2411 พระองค์ทรงเผชิญความท้าทายใหญ่หลวง โลกกำลังเปลี่ยนผ่านสู่ยุคอุตสาหกรรม อาณานิคมยุโรปแผ่ขยายเข้ามาใกล้ทุกขณะ พระองค์ทรงศึกษาพงศาวดารของประเทศต่างๆ และทรงเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ประเทศใดมีระบบคมนาคมที่ดี ย่อมสามารถปกครองตนเองและพัฒนาเศรษฐกิจได้อย่างมั่นคง จึงมีพระราชดำรัสในภายหลังว่า ชาติที่ไม่มีทางรถไฟ เหมือนคนที่ไม่มีเส้นเลือดใหญ่ เมื่อใดเลือดไม่ไหล เมื่อนั้นร่างกายย่อมอ่อนแรง นั่นคือพระราชวิสัยทัศน์ที่นำสยามจากโลกของเกวียนและเรือ เข้าสู่โลกของหัวจักรไอน้ำและรางเหล็ก สยามก่อนมีรถไฟ สังคมที่เวลาไม่เท่ากัน สิ่งหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์มักชี้ให้เห็นคือ ก่อนมีรถไฟ เวลาไม่ได้มีความหมายเท่ากันในทุกชนชั้น ชาวบ้านในชนบทใช้เวลาเป็นรอบฤดู ฤดูทำนา ฤดูน้ำหลาก ฤดูแล้ง ขุนนางใช้เวลาเป็นรอบพิธี งานพระราชพิธี พิธีบวงสรวง พ่อค้าต่างชาติใช้เวลาเป็นกำไรต่อเดือน เมื่อเวลาของคนไม่เท่ากัน ประเทศก็ไม่อาจก้าวเดินในจังหวะเดียวกันได้ รถไฟจึงไม่ใช่แค่เครื่องจักรเดินทาง แต่มันคือเครื่องกำหนดเวลาใหม่ของสังคม ที่จะทำให้คนทั้งแผ่นดินมีจังหวะเดียวกัน เศรษฐกิจที่รอการปลดล็อก เศรษฐกิจของสยามก่อนมีรถไฟ ขึ้นอยู่กับแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหลัก สินค้าเกษตรจากหัวเมืองเช่นข้าว น้ำตาล และไม้ ถูกขนส่งโดยเรือมายังกรุงเทพ แต่หากหมู่บ้านใดอยู่ห่างจากแม่น้ำหรือคลองใหญ่ แทบไม่มีทางเข้าถึงตลาด นักประวัติศาสตร์เศรษฐกิจอย่างนิธิเอียวศรีวงศ์เคยอธิบายว่า แม่น้ำคือหัวใจของเศรษฐกิจ แต่ก็เป็นกำแพงในเวลาเดียวกัน เพราะใครไม่อยู่ในเส้นทางน้ำย่อมอยู่นอกวงจรความเจริญ ดังนั้นการสร้างรถไฟจึงเป็นการเปิดเส้นเลือดใหม่ให้แก่เศรษฐกิจไทย ทำให้หัวเมืองห่างไกลสามารถส่งของเข้ากรุงได้โดยไม่ต้องอาศัยน้ำ พระนครที่เริ่มแน่นขึ้นและต้องขยาย ในทศวรรษ 2430 กรุงเทพเริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็ว ประชากรเพิ่มจากการค้า การเข้ามาของชาวจีน และการตั้งโรงงานขนาดเล็ก เรือสินค้าแน่นคลอง การขนส่งทางน้ำเริ่มติดขัด ขณะเดียวกัน ถนนภายในพระนครเริ่มสร้างมากขึ้น เช่นถนนเจริญกรุงและบำรุงเมือง แต่ถนนยังไม่เพียงพอสำหรับขนของหนักระยะยาว สถานการณ์นี้ทำให้เกิดแนวคิดใหม่ในหมู่ขุนนางและวิศวกรชาวยุโรปที่เข้ามาทำงานในสยามว่า ถ้าประเทศต้องขยาย เมืองต้องมีทางรางที่ลากความเจริญออกไปนอกวังเมือง จุดเริ่มต้นของแนวคิด เสียงหวูด ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จประพาสสิงคโปร์และชวา พระองค์ได้ทอดพระเนตรรถไฟสายสั้นๆ ที่เชื่อมท่าเรือกับเมืองหลวง และทรงตระหนักทันทีว่า นี่คือคำตอบของสยาม เพราะในประเทศเหล่านั้น รถไฟไม่ได้เป็นเพียงเครื่องขนของ แต่คือสัญลักษณ์แห่งอารยธรรม ที่โลกตะวันตกใช้ประกาศความศิวิไลของตน พระองค์จึงตรัสกับข้าราชการที่ตามเสด็จว่า เสียงหวูดนั้นคือเสียงของความเจริญ เมื่อมันดังขึ้นในสยาม โลกทั้งโลกจะรู้ว่า เราไม่ใช่ประเทศล้าหลังอีกต่อไป และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของเสียงหวูดแห่งอารยธรรม ที่ในอีกไม่กี่ปีต่อมาจะเปลี่ยนแผ่นดินนี้ไปตลอดกาล บทที่ 2 พระราชดำริแห่งความศิวิไลในปีพ.ศ. 2420 พระองค์เสด็จประพาสสิงคโปร์และชวา และได้ทอดพระเนตรทางรถไฟของอังกฤษและดัตช์เป็นครั้งแรก รถไฟที่แล่นรวดเร็ว เชื่อมเมืองท่ากับเมืองในแผ่นดิน ทำให้เกิดการค้าขายมหาศาล พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสว่า ทางรถไฟนั้นเหมือนเส้นเลือดของแผ่นดิน เมื่อมีทางรถก็แล่นไปถึงทุกหัวเมือง คนและของก็เคลื่อนไปได้ไม่หยุดนิ่ง หลังจากนั้น พระองค์ทรงตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างทางรถไฟสายเหนือ จากกรุงเทพไปนครสวรรค์ แต่ด้วยงบประมาณที่จำกัด และขาดความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรม จึงต้องว่าจ้างที่ปรึกษาชาวต่างประเทศเข้ามาวางแผน และเริ่มต้นด้วยเส้นทางสั้นๆก่อนคือ กรุงเทพอยุธยา บทที่ 3 เส้นทางเหล็กสายแรก กรุงเทพสู่อยุธยา การก่อสร้างเริ่มต้นขึ้นในปีพ.ศ. 2434 รัฐบาลว่าจ้างวิศวกรชาวเดนมาร์กชื่อมิสเตอร์ A.B. เฮเยน ให้เป็นหัวหน้าวิศวกรและผู้อำนวยการโครงการ โดยตั้งชื่อหน่วยงานว่า กรมรถไฟหลวง เส้นทางรถไฟสายแรกเริ่มจากสถานีกรุงเทพ หรือที่ต่อมารู้จักกันในชื่อหัวลำโพง ผ่านบางซื่อ ดอนเมือง รังสิต บางปะอิน อยุธยา รวมระยะทางกว่า 71 กิโลเมตร
หัวรถจักรที่ใช้ในยุคนั้น เป็นเครื่องจักรไอน้ำขนาดเล็ก ผลิตจากประเทศอังกฤษ โดยบริษัท Kraus Co ใช้เชื้อเพลิงจากพื้นไม้ที่ต้องเติมทุกระยะ การวางรางในสมัยนั้นลำบากยิ่ง ชาวบ้านในพื้นที่บางแห่งไม่เข้าใจว่าทำไมต้องขุดดินและถมเหล็กลูกไป บางหมู่บ้านเรียกทางรถไฟว่า ทางผีเหล็ก เพราะกลัวเสียงดังจากหัวจักร แต่โครงการยังคงดำเนินต่อเนื่อง ด้วยพระบารมีของรัชกาลที่ 5 และความมุ่งมั่นของทีมวิศวกรจากเดนมาร์กและเยอรมนี บทที่ 4 วันที่ประวัติศาสตร์เคลื่อนตัว 26 มีนาคม 2496 เมื่อถึงวันเปิดทางอย่างเป็นทางการ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงเปิดงานด้วยพระองค์เอง พระองค์เสด็จขึ้นประทับบนรถไฟพระที่นั่งสีทอง พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการผู้ใหญ่ เสียงดนตรีบรรเลง เพลงมหาฤกษ์มหาชัยดังก้องสถานี และเมื่อพระองค์ทรงดึงคันโยก หัวรถจักรค่อยๆ เคลื่อนตัวไปข้างหน้า เสียงหวูดแผดก้อง เสียงที่ไม่เพียงปลุกกรุงเทพให้ตื่นแต่คือเสียงประกาศว่า สยามได้ก้าวสู่ยุคอารยธรรม ประชาชนที่มาชุมนุมสองฝั่งราง ต่างโห่ร้องดีใจ และยกมือไหว้พระบรมฉายาลักษณ์ บางคนร้องไห้เพราะเชื่อว่าได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่คิดว่าจะมีในแผ่นดินนี้ และในวันนั้นเอง ประวัติศาสตร์การคมนาคมไทยก็เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ
บทที่ 5 ความเปลี่ยนแปลงที่แล่นไปพร้อมล้อเหล็ก เมื่อรถไฟสายกรุงเทพอยุธยาเปิดใช้อย่างเป็นทางการ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้มีเพียงวิธีเดินทาง แต่รวมถึงวิธีคิดของผู้คน การค้าขยายตัวอย่างรวดเร็ว พ่อค้าสามารถขนสินค้าจากหัวเมืองภาคกลาง เข้าสู่กรุงเทพได้ภายในวันเดียว ตลาดเริ่มมีของแปลกใหม่ สินค้าเกษตร เช่นข้าวและน้ำตาล ถูกส่งออกมากขึ้น ชาวบ้านที่เคยเดินทางด้วยเรือหรือเกวียน เริ่มใช้รถไฟเพื่อไปขายของหรือเยี่ยมญาติในกรุง เมืองเล็กๆ อย่างรังสิตและบางปะอิน เริ่มคึกคัก เกิดสถานีที่กลายเป็นศูนย์กลางของชีวิตชุมชน และเหนือสิ่งใด ๆ รถไฟทำให้เวลาของคนไทยเปลี่ยนไป เพราะรถไฟออกตรงเวลา เดินตามกำหนด ในสังคมที่เคยชินกับความยืดหยุ่นของฤดูกาล รถไฟสอนให้คนรู้จักวินัยและความตรงต่อเวลา บทที่ 6 รางเหล็กสู่รางใจ พระปณิธานของรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสต่อข้าราชการว่า เราสร้างทางนี้ไม่ใช่เพราะต้องการให้รถแล่นเร็วขึ้น แต่เพราะอยากให้ประชาชนได้ใกล้กัน คนเหนือ คนใต้ คนในกรุง เป็นคนในแผ่นดินเดียวกัน ทางรถไฟจึงไม่ใช่แค่เครื่องมือของเทคโนโลยี แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเป็นชาติ หลังจากนั้น พระองค์ทรงขยายเส้นทางต่อไปยังภาคเหนือ จากอยุธยาไปลพบุรี สระบุรี นครสวรรค์ และเชียงใหม่ รวมถึงทางใต้และตะวันออกทำให้สยามกลายเป็นประเทศที่มีโครงข่ายคมนาคมใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในขณะนั้น บทที่ 7 เสียงหวูดที่ไม่เคยดับ แม้เวลาจะผ่านมากว่า 120 ปี แต่เสียงหวูดรถไฟสายแรกยังคงก้องในหน้าประวัติศาสตร์ รถไฟกลายเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนา และเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปประเทศ ที่ทำให้สยามรอดพ้นจากการเป็นอาณานิคม เพราะในวันที่ล้อเหล็กหมุนบนราง สยามไม่ได้เพียงสร้างทางรถไฟ แต่สร้างทางแห่งอารยธรรมที่เชื่อมอดีตกับอนาคตเข้าด้วยกัน บทสรุป จากเสียงหวูดสู่หัวใจของแผ่นดิน รถไฟขบวนแรกของไทยไม่ได้เพียงพาคนจากกรุงเทพไปอยุธยา แต่มันพาสยามจากอดีตสู่โลกใหม่ได้ เสียงหวูดที่ดังในปี 2496 จึงไม่ใช่เพียงเสียงของเครื่องจักร แต่มันคือเสียงของความหวัง เสียงของประเทศที่ประกาศว่า เมื่อเสียงหวูดแรกดังขึ้นในปีพุทธศักราช 2496 มันไม่เพียงปลุกกรุงเทพให้ตื่นจากความสงบของลำน้ำ แต่ยังปลุกสยามให้ลืมตาสู่โลกใหม่ รถไฟไม่ได้เพียงขนคนและสินค้า แต่มันขนความคิดและความหวังจากกรุงสู่หัวเมือง จากหัวใจของพระมหากษัตริย์ สู่หัวใจของประชาชน และตั้งแต่นั้นมา เสียงหวูดแห่งอารยธรรมก็ไม่เคยเงียบหายไปจากแผ่นดินนี้ หากคุณชอบเรื่องจริงจากประวัติศาสตร์ไทย อย่าลืมกดติดตามช่องย้อนสยามเรื่องจริงจากอดีต แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป กับอีกหนึ่งเรื่องจริง ที่ทำให้เราเข้าใจอดีตของแผ่นดินได้ลึกกว่าเดิม